แกงอะไรครับ
เก็บ เก็บทั่ว
แกงอะไร
เก็บทั่วใช่ไหม
อ๋อแกงถั่ว อีข้าวหมอแก
เฮ้ยยัล
ครับว่าท่อชอดีมันหรอ
สวัสดี
ชอดีอ่ะเลยคารา
เนี่ยปลาทู
ปลาทู อร่อยไหม ข้าวจากปากกยอใช่ไหมจูรี
ใช่
ครับคิดถึงพี่จุ้ยไหม
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงเท่าไหร่
พัดดูจี
อ๋อคิดถึงพัดดูจีเนาะ อันนี้แม่แม่อีกจะโม่เนาะ จะโม่เนี่ยเอกที่แก้วเมียโอ้นี่แกง น้ำมันจะละโม่นะใคร น้ำมันจะละ
ละคอย
มาตัวดัวโดนนะเธอน้ำมันจะละ
น้ำมันจะละ
ฮะ อ๋อแต่สู้
ไป
ทีนี้แบบเมื่อจูรีบายก็ด่าโมนะว่าชินาลี
เนอลอจอเอจอนาอีเน
เอ๊ะจะโมโมชินาเจ
这我我把这个嘛
อืม
我
อันนี้ประมาณ
这
อืม可以说，这里可以说的，说，伢伢说呢？อ๋ออ๋อทอโซทำว่า伢โซเอาจุรีชิเนาะชินะพี่พี่ต่อกัน
看我
อืมจุรีเนี่ยดิมันเต้นเลยได้ปลดหล่นเลอะเนี่ยไม่หัวสอน
那我说
ครับผม
我就孤独啊，这个这个
อืมอืม
那妈就老那妈那挂那个
อืมเอาดิเนี่ยเนี่ย
我我我我就把大爷把那个木头他那个呗，
หรือดอโลกขยะ
我是把开多了呗，
ผมจะมือแต่ก็ตาเทียนแล้วไม่หัวสอดแต่ที่เดียวมาสลอ
แต่แล้วไม่好说呢，没节目，
อืม
但那没说呢，
อืม
然后跑了跑到去，
เซนอบานาเลพาควาทีไม่ปราเดนาเลปเก้านาปีเคเนอลอจอเอจอนาอีเน โอเกซับบัวนาจอก็มอยนปีเค อัลลอเนดา เนกูตาเซ เนแลเดออเนจีชอเนจะปีเค อัลลอเนดา เนกาเนคอ เนแลเดออเนเตสักเกญอเกจอ
โมเลยอะ
เนมีนา
เย่ทำมันจะเหรอ
เลจอก็นา
ฮะ
เลจอก็นาเลตาสักวีนาเพลอีเนดอนาอีเนมีมาลอเนแมที เกโอเกจอจอคอนาเลพาควาทีนาเกโอเกจอจอคอนาเลพาควาที
อ๋อเปิดไปเหรอ
这个哪里？你这这这这这，就把这个都不知道。
อืมไปเลย อืม
那没有咱那我说
อันนี้ปโลเปเนี่ยตรือคุสุริยะ
啊都
อะคุซาเนี่ยอะอะคุซาฮูเดีย
我啥我么么了
อะฮูเลยอะฮูเลยมาเด้อ๋อดิเนี่ยเนี่ย
我你哈哈，咱们没别的可以，
อ๋อคืออย่าอะคุซาฮูเลยจะแล้ว
呃，你
เออดีนี่มาสิจะอะคุซาฮูเลยจะแล้ว
这把这人，
นี่ชินำนะชินำนะจ้ะสัปเตอร์โมชินำนะอีกสัปเตอร์โมชินำนะเนี่ยชินำเลยเนี่ยเออเนี่ย
呀，拿到满的来，
ซาเชเธอเนี่ยปอมีบาเชเธออ่ะทีบลบๆอ่ะเมีย
嗯，那个，
อันนี้มือปมือปมือจุรีบาก็ได้ที่
一看一看一看都没看，一看都没没，
ก็จะไม่บาค่ะ
一看都
อีคาบาบุลชุยก็
我不老注意。
เนี่ยจุรีบาที่ที่
我พระเจ้าทรงขอพระองค์นามพระเจ้าอาเมน
บาคาระ
ขอพระเจ้าทรงขอคริปาลงโกอาเมน
บาคาระ
อาเมน
บาคาระ
อามาบาลีละ
บาคาระบาเซโดโดเนี่ย
คริปาลงโกเจ้าสุคริอาเมน
อาเมอันนี้ปอเราเมนเนาะจุรีเนาะ
อาเมน
ตับลือตับลือตับลือก็กาตับลือ